นะคะเพื่อนๆแทงหน่อแทงใบนี่เป็นใบใหม่ของเขานะคะเนี่ย ใบสีเขียวสวยงามมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็ยังวนเวียนอยู่กับการอบบอนสีอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวมิ้นก็จะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีนางไหมนะคะ เพื่อนๆที่มิ้นได้ทำการอบเขาไปในช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมา วันนี้นะคะมิ้นก็จะพาเพื่อนๆนั้นมาดูความแตกต่างของเขานะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดถุงพร้อมๆกันเลยเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆแทงหน่อแทงใบนี่เป็นใบใหม่ของเขานะคะเนี่ย ใบสีเขียวสวยงามมากเลยนะคะ จากตอนก่อนหน้านี้ที่เราอบเข้าไปนั้นรู้สึกว่าน่าจะมี3ใบนะคะเพื่อนๆนี่จะเป็นใบแรกของเขานะคะ ใบแรกใบ2ใบ3นะคะ นี่ค่ะใบที่4นะคะเนี่ย ใบใหญ่เริ่มมีใบใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนๆน้องเขาก็มีปัญหาในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะ รู้สึกว่าน้องเขาจะมีการเติบโตช้าแล้วก็มีใบที่เหลืองนะคะเพื่อนๆมิ้นก็เลยได้ทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางหรืออะไรออกไปหมดละ ก็ยังไม่โตเหมือนเดิมนะคะ มิ้นก็เลยทำการอบน้องเข้าไปเลยค่ะ ปรากฏว่ามีการเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆก็เห็นผลได้ชัดเลยเนาะ สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย และนี่ก็เป็นวิธีการที่มิ้นได้ฟื้นฟูบอนสีนะคะเพื่อนๆโดยการใช้ถุงอบเนาะ เนื่องจากว่าต้นนี้นะคะเพื่อนๆน้องเขาก็มีปัญหาที่มีใบเหลืองโตช้านะคะเพื่อนๆลำต้นแคะแกนเนาะถ้าเพื่อนๆบ้านไหนที่ปลูกบอนสีแล้วมีลักษณะอาการแบบนี้นะคะก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะ หลังจากที่มิ้นได้นำเขามาให้เพื่อนๆได้รับชมความสวยงามของน้องเขาแล้วเนาะเดี๋ยวมิ้นก็จะนำน้องเขาเนี่ยไปอบไว้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะให้เขานั้นเจริญเติบโตได้โตกว่านี้ก่อนเนาะเพื่อที่จะให้น้องเขาโตกว่านี้ก่อนเดี๋ยวมิ้นค่อยนำเขาออกมาเลี้ยงนะ อยู่นอกถุงนะคะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ